คุณผู้ชมครับ นี่คือเรานั่งกระเช้าอยู่นะครับ โอ้โห ไม่ไปไหนแล้วเว้ย เฮ้ย โคตรฟินอะ อันนี้เรานั่ง นั่งกระเช้ามาที่ไหนฮะ
มาที่มูเลอร์
มูเล่นครับ
ครับแนวป้ายเลยครับผมนะหนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดเมตรนะครับห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ฟุต เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปด้วยนะ
นี่ที่ความสูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับผม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เมตรครับ นี่คือผู้โชคดีของคินนะฮะ นี่ครับผู้โชคดี มีอยู่คนเดียวครับตรงนี้
ไม่ใช่ อยู่นี่
อ๋อนี่คนหนึ่งครับ
โชคดีกว่า โชคดีดี
อาจจะน่าคุ้นๆกันนะครับ ไม่ต้องสงสัยอะไรครับ
ถึงแล้ว
สวยมากครับ โอเค ลงไปแล้วครับ กำลังจะไป โอ้โห ดูดิ
โอ้ยอย่างดีอ่ะ
ไม่ไปไหนแล้ววะอยู่นี่แหละ
ฝนตกเอ้ยเย็นมาก
เย็นไหม
ดูดิ
งานดีอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ไปไหนแล้วได้ไหม สวยมากครับ สวยแบบ สวยกว่าทุกคนก็คือนี่แหละที่นี่แหละ อ่าคราวนี้เป็น ไม่ได้เป็นร้าน ไม่เหมือนเลยอะ เออถ่ายอย่างนี้สวยป่ะ
ขายยัง ยัง การใกล้ชิดเอ่อดาราหน่อยค่ะ
ดารา
เช่นกันนะครับ ค่ะสบายสบายสบายนะครับในเบื้องต้นนะครับผมตรงนี้รวมกันในเบื้องต้นนะครับผมนะ สิบโมงนะครับสิบโมงสิบนะครับผมจะ standby แถวนี้เพราะว่ากระเช้าออกสิบโมงยี่สิบนะครับนะครับแต่ถ้าเผื่อคิดว่าไม่ไหวนะครับจะมีเที่ยวหนึ่งคือเก้าโมงห้าสิบนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไหมมั่นใจว่าฉันจะต้องอยู่เกินแน่นอน
Standby ฮะ
ถ้าเกินสิบโมง
นะ นี่นะเขาบอกว่าเก้าโมงห้าสิบไม่มีทาง
พ่อไปไหน
พ่ออยู่นี่ค่ะพ่อค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกครับ ข้างนอกสวยกว่านี้ครับ
มาถึงตรงนี้สิบโมงสิบเด้อ
โอเคโอเคครับ
ไม่ได้ขายค่ะมันเป็นที่เก็บของ สายพานกระเช้า
โอ้เย็นมากเลยอ่ะนี่คือออกมาข้างนอกแล้วนะฮะ
เย็น ค่ะได้มุมแล้ว
เราออกมาข้างนอกแล้วครับ โอ้โห
ค่ะกรี๊ดไหมคะกรี๊ดค่ะพูดมีควันด้วยพูดแล้วมีควันด้วย
พี่เฟส บ๊ายบายหน่อย ไลฟ์อยู่ครับไลฟ์ ผู้โชคดีครับ พี่แพทพี่เฟส ป้าเปิ้ล พี่จุ๋ม
จุ๋มไปไหนอะ
จุ๋มเฟอร์แบบดีมากอะเนี่ย แล้วก็ชุดที่ชนะเลิศประจำวันนี้ครับผม จะถูกจะแพงฮะแดงไว้ก่อนนะครับ
เอาเดินค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอะ ไม่ไปไหนแล้วอะ
ลองลองลองถามเขาดูว่าวิวไหน
วิวไหนเนาะ
ตรงนี้ดีกว่านะ
จะเดินชมหมู่บ้านนี้
โอ๊ยบ้าสิบโมงสิบโมงสิบโมง
มุมนี้นะสวยสุดละ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว หนึ่งสองสาม หนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปคู่ต่อไปเลยค่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วเอาเร็ว
อากาศดีอะ โอเค
พี่บี พี่
โอเค เดี๋ยวจะไลฟ์ไม่นานนะฮะ เพราะว่าเราจะดื่มด่ำครับ
พี่ป้อนมันสิ
มา ย่างกลายแต่ละก้าวแต่ละก้าว โอเค หกคนรวมมา สวยอ่ะ
เดี๋ยวเราขยับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เข้าหมู่เริ่มใช้เวลาเดินประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ไปทางด้านนี้นะครับตามมา
จะอยู่แบบ บนยอดเขาที่แบบ
อ่ะถือถือ
สูงมากๆนะครับ
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ
หนึ่งพันหกร้อย กว่าเมตร
เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมามุมนี้หน่อยได้ไหมคะมุมนี้
สิบถึงสิบห้านาที
มุมนะอ่ะมุมให้เห็นวิวหน่อยอ่ะ
มาค่ะมา
ตัดทางนี้หน่อย
ค่อยๆขยับเดินมาเรื่อยๆนะครับ
มาตรงนี้นะ
อ่ะชิดกันหน่อยครับอ่ะตรงนี้หน่อยครับอ่ะรวบรวบกันนิดนึง
มา
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเห็นสะพาน
นิดนึงนิดนึง อ่ะใคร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 ไลฟ์
พี่บิ๊กฝากถือรับไลฟ์หน่อย
ขยับมานิดนึงค่ะ บิดยังไงบิดยังไง ตามพี่อ่านนิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
อะไร ช่องฟิตช่องฟิต
อ้าวสมา
จบมาคนเดียว
เหมือนช่องฟิตป่ะ
สมาด้านนี้ไหมอ่า โทษโทษโทษนะลูกโทษนะลูก
ช่องฟิต
ต้องอ่านนะคะ
หนึ่งสอง แอคแอคท่าอื่นบ้างแอคท่าอื่นบ้าง จะกระโดดไหวไหม
โอเค
อ่ะยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อนอย่าเพิ่ง พี่มาร์คตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
มูเล่น
เราจะเดินเข้าหมู่บ้านมูเลิศนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ
สวัสดีทักทายวันนี้วันที่สองอยู่ที่นี้
ครับผม ครับ
แล้วก็เมื่อวานเป็นยังไงคุยกับพวกผู้โชคดีด้วยนะ
ได้ครับ
การดูแลเที่ยวอาหารอะไรเป็นไงเด็กๆเด็กๆยืนกลุ่มกันก่อนแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวชิดๆกันหน่อยค่ะชิดๆกันหน่อย ตกตกตก
Kin of Memory เหรอ
อ่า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 ปเปิ้ลอ่า ช่วยกันคุยนะ
โอเคครับ สวัสดีครับผมพวกเราฮะ
สวัสดีค่ะ
วันที่สองของ Kin of Memory นะครับผมอ่า of Switzerland อิตาลีวิทย์กันภัทรนะครับผมก็อยู่กับผู้โชคดีแล้วก็วันนี้ครับอยู่ที่ มูเรนนะครับผมที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เมตรนะครับผมสูงมากแล้วก็
ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ feet สวย
หนาวมา ก
สวยด้วย
ด้วย แข็ง
นะครับเป็นไงบ้างครับ
สวยชอบ
ชอบไหมฮะ
ชอบ
แล้ววันแรกเป็นไงบ้างเมื่อวานเป็นไงบ้าง
เมื่อวานก็เดินทั้งวันก็
สนุก
ครับ
สนุก
มาก
สนุก
การดูแลของคินเป็นไงบ้างครับอาหารการกินแต่ละมื้อประทับใจนะครับผม
ประทับใจ ประทับใจตอนกลางคืนด้วย
นั่นคือ
ที่มีคือฟองดู
ฟองดู
เย่
ฟองดูก็จะเป็นการเอาอ่ามีหมูกับเนื้อให้แยกกันแล้วก็แบบว่าใครทานหมูก็เอาหมูไปแล้วก็เอาใครทานเนื้อก็เนื้อไปแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปไปจุ่มในน้ำมันที่เป็นฟองดูเนี่ยแล้วก็
จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มกินไปกี่ถ้วย
จิ้มกับ
โอ้
น้ำจิ้ม
แจ่มแจ่ว
ของเราก็เอามาด้วย
ไม่ใช่ นี่
น้ำจิ้มแจ่วเลยค่ะ
มีแจ่วของเรามาจากประเทศไทยด้วยนะฮะของคินก็เตรียมมาให้ด้วยครับผม
ใช่
เป็นไงบ้างครับคุณสมาร์ทครับ
กินไปกี่ถ้วยวิ่งไม่ได้
โอ้ยกินไปเยอะมากอร่อยมากเลย
ครับดูจากทรงก็น่าจะกินเยอะอยู่ ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าก็มื้อเช้าที่ผ่านมาก็ไส้กรอกไก่ประมาณแปดสิบอัน
โอ้ขนาดนั้นเลย โอ้ยแต่ว่าดีดีมากสนุกมากค่ะ
ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเที่ยวต่อครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บบรรยากาศสวยๆนะฮะทั้งวันตลอดวันนี้ครับผม
เย้ ไปสลาย
มันลืมไปแล้ว มันลืมไป มันลืมแล้วก็มือถือมันอยู่ไหน นภัส นภัส นภัสลืมไลฟ์ปะลูก
แม่ไหวไหมเนี่ย
นภัสลืมไลฟ์ปะลูก
ผมลืมไลฟ์ ลืมไลฟ์ครับ เดี๋ยวจะไปแล้วครับผมจะไป ดื่มด่ำของผมนะหมู่บ้านมูลเลน ที่อยู่ เป็นถิ่นเกิดที่ผม ไม่ค่อยได้กลับมาเท่าไหร่นะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาผมก็ ก็มีความจำเป็นที่ต้องไปอยู่ที่ไทยนะฮะก็เลย ก็เลยไปทำหน้าที่ส่งความสุขให้ทุกคนที่นู่นก่อนนะฮะ วันนี้ก็ได้กลับมาบ้านครับก็รู้สึกแบบคิดถึงบ้านฮะเดี๋ยวขออนุญาตอยู่กับ คุณปู่คุณย่าก่อนแล้วกันนะครับที่เราไม่ได้เจอเขานาน ครับผม คุณปู่คุณย่ายังมีชีวิตอยู่แล้วที่นี่ ดูดิ ดูหมู่บ้านผมดิ
โอ้ เฮ้ยมันเป็นน้ำแข็งเลยอะ
ดูดิ ใครจะไปอยู่ได้วะอย่างเงี้ย อยู่แบบ อาทิตย์หนึ่งโอเคนะ แต่มันสวยมากครับ โอ้ ดูเฉดสีของเขาดิครับดูเฉดสีในการ สร้างบ้านแต่หลังของเขา ถ้าเราไปทำไปทำ นี่ดูมุมนี้ครับ โอ้โห ควันออกปากนะครับ ที่ไทยคงร้อนน่าดูเนาะ นะครับก็
ดูดูเมื่อเช้าเนี่ย มันตก
นี่เพิ่งหยุดตกนะฮะหิมะเราพลาดไปนิดเดียวเองฮะ เพราะว่า พี่ออนตื่นสายใส่เสื้อ fitting นานก็เลยไม่ทันหิมะตก เนี่ย fitting ดูเสื้อผ้าพี่ออนโอ้ยดูดิฮะ คนอะไรนี่ครับอีกคนหนึ่งฮะพี่บิ๊กครับผม ผู้ที่ คิดแคปชั่นแต่ละแคปชั่นให้กับ ศิลปินนะครับ นี่ครับผู้โชคดีครับกำลังเล่น น้ำแข็งที่มาจากช่องฟิตเหมือนบ้านเรานะฮะ
อะไรนะมาไม่เคยทันเลยอะ
อยากให้มาด้วยทุกคนนะครับ
อุ้ยหนาว
อากาศดีมาก ดีเหรอหนาวมาก แต่ว่า สวยขนาดนี้หนาวแค่ไหนก็ยอมครับ สวยจริงๆ สวยกว่าทุกคนก็คือที่นี่ครับ ปกติผมจะไม่ค่อยชมที่ไหนสวยเท่าทุกคนนะฮะแต่ว่าที่นี่ สวยกว่าทุกคนจริงๆครับ เพราะเป็นประเทศในฝันที่อยากมา เรามาดูคุณพ่อคุณแม่บ้างดีกว่านะครับ ก็ดูแล้วทรงไม่น่าจะพอครับชุดที่เตรียมมา พี่ปอไหวไหมเนี่ย
ไหวไหวไหว
แม่ไหวไหมครับ ทักทายเป็นแฟนหน่อยครับ สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
แหมทำเสียงเจ็ด พ่อเป็นไงบ้างกอดกอดแม่หน่อยนี่เป็นเสื้อทีมเป็นเสื้อคู่นะฮะถ้าเกิดเอาอันนี้ออกมาจะเป็นเสื้อคู่ ให้ให้ให้เห็นเสื้อคู่เห็นไหมดูลายข้างในโอ้โห โรแมนติกสวีทกันสองคนนะครับ
ใช่ใช่
ปล่อยให้เราก็ เหงาอยู่ เป็นเด็กขี้เหงาครับขี้ฉาครับผม นี่ครับพี่ปอครับถ่ายทั้งทั้งทริปครับ นะครับ เดี๋ยวก็รู้กันครับผม อ่ะแคปแคปรูปหน่อยฮะแคปรูปหน่อย หนึ่งสองสาม อ่าไกด์บอกว่าเดินไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะฮะ เพราะว่าข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมีน้ำตก น้ำตกที่แบบไหลมาจากยอดเขา สวยมากผมถ่ายรูปไปละ แต่ว่า ถ่ายจากบนรถอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวจะไปถ่ายใหม่ อวยพรวันเกิดอะไรอีกล่ะ คุณดูผมมาเที่ยวที่นี่คุณยังให้ผมอวยพรวันเกิดให้คุณอีก ขึ้นเลยเนี่ย อ่ะ Happy Birthday แล้วกันนะครับก็ ก็ขอมอบเค้กก้อนนี้นะครับผม
มัน
ขอมอบเค้กก้อนนี้นะครับผมเป็นที่ระลึกให้กับวันเกิดของคุณ คุณอะไรวะ นัทธิมา
สารวงศ์
สารวงศ์ เฮ้ยนั่นมันคุณละ ไม่ใช่ไม่ใช่ birthday ครับ นี่คือไกด์ของเรานะฮะ ขู่เข็นบังคับ โอ้ยโทษครับ
กูเข็นบังคับ
พยายามเดินนิดนึง แปดแปดถึงสิบนาทีถึงหมู่บ้านมูเลิศ
อันนี้ยังไม่ถึงฮะ
ยัง
อ้าว
อันนี้ยังไม่ถึง
ผมก็บรรยายซะว่านี่คือหมู่บ้านมูเล่น
แสดงว่าจริงที่บ้านปู่ย่าแล้วล่ะ
นี่แหละดีอย่างนี้แหละครับมากับคินนะ Happy with กันนภัทร อ๋อ ดูบ้านหลังนี้ผมว่าจะไปสร้างบ้านหลังนี้แบบ
อันนี้โรงแรมครับโรงแรม
เอาโรงแรมครับโทษครับ เออคุณดูดิอ่านว่า hotel เนี่ย
โอ้
hotel ครับ
เรจิน่าค่ะเรจิน่า
ตัวอึ้งหลวงวิกันนะคะ
นี่
มีฝรั่งด้วย
ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว
คุณดูไหมลักษณะของการ ทำเป็นที่แบบว่าผิงไฟของเขาเปล่าวะ นี่น่าใช่นะ นี่เป็นกรอบเก้าอี้ที่เป็นทำจาก ไม้นะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้ทิวไปออกแบบ ทำเป็นที่ drink
อ๋อถ่ายก๊อปผ้าไปก๊อปหน้าไป
นะที่ drink ของเรา
กองไฟกองไฟ
บ้านหลังใหม่ของเรานะฮะโอเค
บ้านหลังใหม่
ลงเสาต้องถามพ่อครับ ถามพ่อครับได้เลิกเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ว่าจ่ายค่านี่ไปแล้วเป็นโอ้โหหนักอยู่เหมือนกัน อาบน้ำทุกวันครับ
มีเกลืองอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีเวลาปิด เปิดแปดโมงแปดโมงเช้าถึงเที่ยงปิดถึงบ่ายโมงถึงสี่สิบห้านาทีพักชั่วโมงสี่สิบห้านาทีกินข้าว
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีปิดเวลาปิด
มีเวลา เย็นปิดหกโมงครึ่ง
ตอนเย็นปิดหกโมงครึ่งนะฮะไม่ได้มีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนบ้านเรานะมีพักมีพักเที่ยงนะฮะ อ่า
คุณภาพสี่สิบห้านาที
สี่ห้านาทีฮะพัก
ชั่วโมงสี่สิบห้า
ชั่วโมงสี่สิบห้า
ชั่วโมงสี่ห้านาทีครับ
ชั่วโมงสี่สิบห้า ที่เรากำลังจะเดินดูอะไรครับคุณไกด์
เข้าไปหมู่บ้านดูเรื่องครับ
บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบมากผมจะบอกเลยว่า
ไม่ไม่มันก็นี่ไงคือ center เหรอ
จากที่ฟังไกด์เขาเล่ามานี่นะฮะเขาก็จะพูดถึงว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ มีเวลาในการแบบ คุยโทรศัพท์ด้วยนะ คือถ้าหลังสองทุ่มไปแล้วอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นมารยาทของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นมารยาทเป็นเวลาของครอบครัว
เขาจะไม่ค่อย เวลาของครอบครัวเขาจะไม่ค่อยแบบรับโทรศัพท์หรือไม่ค่อยคุยกันนะ
จะคุยกันก็ตอนที่ว่าช่วงแปดโมงเช้าถึงถึงถึงสองทุ่ม
อ่าแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่คุยโทรศัพท์กันได้
หลังจากนั้นก็
ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ที่จะไม่มีการ
คุยโทรศัพท์หากัน
ทำกิจกรรมอะไรเลยไม่มีการทำงาน
งานไม่มี งานไม่มีเรื่องงาน
ห้างต่างๆก็ปิดนะครับผมช็อปต่างๆก็ปิดเพราะว่าเป็นวันครอบครัวครับวันอาทิตย์ นะครับ
ครอบครัวก็วันอาทิตย์ก็ส่วนใหญ่เช้าเข้าโบสถ์
ครับ
บ่ายบ่ายไปปิกนิกหรือว่าถ้าเผื่อมีกีฬาดูบอลดูสกีพวกนี้ก็จะไปวันอาทิตย์เท่านั้น
อ่า น่าอยู่มากครับใครก็ได้ครับ ให้ผมอยู่ที่นี่ทีแต่เขาบอกว่าค่าครองชีพสูงมาก สูงมากครับ
น้ำ น้ำเปล่า บ้านเราก็ขวดประมาณขวดละร้อยอ่ะ
ครับ
การจะมาตีเทนนิสที่นี่ค่ะ
ฮะ
การจะมาตีเทนนิสที่นี่ค่ะ
คนละ นี่ นี่
ผมจะมาตีเทนนิสที่นี่เฮ้ย
เฮ้ยเทนนิสได้ไง
นี่มัน
สปอร์ต
นี่มันสนามเทนนิสที่ผมใฝ่ฝันนี่ครับ เฮ้ยไอ้นี่คือขอร์ดดินมา คอร์ดดินผู้ชม ไม่เคยตีคอร์ดดินมาก่อน
จะมาตีที่นี่
มีไม้ไหม ก็ที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดของโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะฮะ นักเทนนิสคนโปรด ทำไมเราผมไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเขาเลยอะสวยๆอย่างเงี้ย ผมจะขอ ปิดไลฟ์ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
เพราะว่าผมต้องการ
ให้ใครถือให้ไม่ได้ เดี๋ยวไล่ให้
จริงๆก็อยากให้คุณอยู่กับผมแหละ อยู่เที่ยวด้วยกันนะว่าบางทีมันก็บางทีที่มันสวยเกินไปนะ เราก็ต้องแบบ เอาเวลาดื่มด่ำแบบส่วนตัวบ้างนิดนึงนะครับผม
บ๊ายบาย
ไปนะครับ
แม่มาบอกแล้วแม่มาเตือน
<coughs> โอ้ยต้นไม้ <sighs> ไปก่อนนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วนะจ๊ะ เอาไปบ้านนะครับทุกคนข้างหลัง เอาไปบ้านนะครับทุกคนข้างหลัง เดี๋ยวว่างๆสวยๆอะไร มาไลฟ์ให้ดูใหม่นะฮะ โอเคบ๊ายบายวันนี้ดูสีโพธิ์ดำด้วย วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ
หนาวอ่ะ
วันจันทร์วันจันทร์นะดูสีโพธิ์ดำด้วยนะ ทุ่มสี่ห้าตอนนี้ที่ไทยก็ประมาณ กี่โมงอะ
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งนะฮะที่นี่เก้าโมงครึ่งนะฮะ เวลาที่นี่ช้ากว่าที่ไทยห้าชั่วโมงนะครับผม ให้ดู วิวสุดท้ายก่อนจาน โอ้ my god ไปแล้วครับ อยากมาเที่ยวกับผมไปกินคินกันเยอะๆนะ ไปกินคินกันเยอะๆนะครับจะได้มาเที่ยวแบบนี้ด้วยกัน